สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้เรามาดู คอมพิวเตอร์ gaming เครื่องนี้กันนะครับนี่เครื่องเล็กๆ อ่าเครื่องนี้ได้ทำการเปลี่ยนการ์ดจอนะครับนี่ตัวเดิมของเขาเป็นตัวนี้นะครับเอาให้เพื่อนๆดู นี่ครับเป็น พี ซี ไอ เอ ที ไอ นะครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามตัวนะครับ ศูนย์ทับหนึ่ง เป็น เอ เอ็ม ดี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่า อ่าเห็นลูกค้าบอกว่า อ่า ภาพมัน ปรับปรับสุดไม่ได้ว่างั้นเนาะ เขาก็เลยมาเปลี่ยนเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผม ก็เป็นตัวที่ ใช้อยู่นะครับไม่ใช่ของใหม่แต่ว่าก็เป็นตัวดี ตัวนี้เป็นของ เอ็ม เอส ไอ นะครับ ตัวนี้มี อ่าเรียกว่า จี ที เอ็กซ์ นะครับหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับ มันก็ใส่เข้าไปได้ครับผม ใส่เกือบสุด กับเคสตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างในนะครับ อ่า เช้าๆก็อาจจะมี เสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ ทุกคนก็ ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับทำงานไป อ้าวมาดูการ์ดที่เราใส่นะครับนี่ครับ สวยงามนะครับมีพวกไประบายความร้อนภายในนะครับ ซึ่งก็แตกต่างจากตัวเดิมนะครับที่ใช้อยู่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นวิน พัดลมเดี่ยวนะครับ นี่ครับมีซิงค์ระบายข้างใน ก็ท่านที่สำหรับมีการ์ดจอประเภทนี้อยู่นะครับ ก็ใช้ในรูปแบบตัดต่อ งานประเภท วิดีโอกราฟิกอะไรได้นะครับ ตัวนี้น่าจะหนึ่งจิกนะครับ นี่ครับ ก็ใช้จนจนกว่าจะดับนะ <laughs> จนกว่าไม่มีภาพนะครับ ส่วนข้างใน เดิมทีตัวนี้ก็เป็น เอ เอ็ม ดี เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ใช้แรมอยู่ สองตัวนะครับ น่าจะเป็น ดี ดี อาร์ สาม แปดจิกนะครับแปดจิก นี่ครับ ยี่ห้อของเขาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวใหม่ตัวนี้ที่เราใส่เข้าไปนะครับ เป็นเคสเล็กๆนะครับ อ่านี่ครับ แล้วมี power หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับ ระดับต้นๆของการเล่นเล่นเกมนะครับ หรือเอาไว้ตัดต่อ ใครที่ใช้คอมเก่าอยู่ก็อย่าเอาทิ้งนะครับ ก็แนะนำให้ ใช้จนกว่าซ่อมไม่ได้แล้วกันเนาะ เพราะว่า อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก็บางทีก็หาซื้อยากขึ้นนะครับ นี่นะครับ ใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ ไม่ต้องเอาเอาเหลือเท่าไหร่นะครับ แต่เขาบอกนะครับ ตัวนี้ปรับสุดได้เลยนะ ปรับสุดได้เลยนะครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ นี่ นี่เป็นหน้าตา หน้าตาของเขานะครับ นี่ครับ ให้ดู ฟังก์ชันของตัวนี้ว่า มีความเร็วเท่าไหร่ นี่ครับ เอ เอ็ม ดี นะครับ เอ แปด นะครับ หกหกศูนย์ศูนย์ เค นะครับ อยู่ที่ สามจุดเก้าศูนย์ เลยนะครับ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แปด กิกะไบต์ นะครับ ก็เป็น Windows หกสิบสี่ บิตนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคอมของน้องนะครับ ที่เอามา เปลี่ยนแปลงการ์ดการ์ดจอนะครับ นี่ครับ นะครับ น้องเขาอยากได้การ์ดจอที่ ปรับได้เยอะขึ้นนะครับ มีความแรง มากกว่าเดิม เราก็เลยจัดให้เลยนะครับ วันนี้จัดให้แล้ว นี่นะครับ ความเร็วก็ใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จริงๆแล้วอุปกรณ์ ไอทีช่วงนี้ ราคาถูกลงนะครับ ถูกลงตั้งแต่ ซี พี ยู แรม การ์ดจอนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ power พวก hard disk นะครับ เพราะว่าเนื่องจากตลาด น่าจะเป็นการชะลอตัวนะครับ แล้วก็กลุ่ม กลุ่มที่ใช้คอม พี ซี นี่ก็ ยัง ก็ถือว่า ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ของตัวเองเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นยุคที่ประหยัดนะครับ ช่วงปีนี้เป็นปีประหยัดของ พี ซี นะครับ นี่ครับการ์ดจอ เอ็ม เอส ไอ นะครับ